มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนเงียบมานาน อดีตภรรยาของไฮโซฟลุคเปิดใจสุดช้ำ เคลียร์ชัดทุกดราม่า เสียหายมานานนะคะ ต้องขอออกมาพูดบ้างสำหรับปอน อดีตภรรยาของฟลุค เปิดใจ ช้ำ ปมสามีบอกเลิก ถามกลับ ทนคบมาสามปี พูดได้ยังไง เผยสัญญาที่อดีตสามีร่างขึ้นมาไม่แฟร์นะคะ แถมยังจะให้หอบลูกออกจากบ้านภายในหนึ่งเดือน ลั่นอยากจะคบใครก็คบไป แต่ให้มาเคลียร์เรื่องสัญญาหน้าที่รับผิดชอบในส่วนของลูกก่อน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากให้ไล่เรียงไทม์ไลน์ให้ฟัง เนื่องจากฝั่งผู้ชายยืนยันว่าผู้หญิงที่เป็นข่าวไม่ได้แย่งสามีใคร ปอนเห็นเขารู้จักกันครั้งแรกเขาบอกรู้จักกันตอนไปเล่น เวกเซิร์ฟ น่าจะประมาณตุลาคมปีที่แล้ว โดยบอกว่าเป็นเพื่อนที่รู้จักกัน เราก็ไม่ได้อะไรนะคะ ตอนนั้นพี่ผู้หญิงลงสตอรี่ให้ แล้วเขาก็เหมือนรีโพสต์กัน เราก็ยังแซวเขาอยู่เลยว่าเห่อเนอะ จากนั้นเดือนพฤศจิกายนพี่ผู้หญิงส่งชีสเค้กมาให้ในวันเกิดนะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดพี่ฟลุ๊ค แล้วพี่ฟลุ๊คก็รีวิวให้ลงใน ไอ จี ทั้งที่มีเค้กก้อนอื่นๆตั้งเยอะ ปอนก็เลยถามว่าทำไมลงแต่ของพี่ผู้หญิงคนเดียว พี่ฟลุ๊คเองบอกว่าพี่เขาให้ลงโฆษณาให้เขาหน่อย ตอนนั้นเราก็ช่างมันเถอะ ไอจีส่วนตัวของใครก็ของมัน จนมาถึงเดือนธันวาคม เขานั่งดูผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมขึ้นนอน เวลาเสิร์ช YouTube ในทีวีก็ขึ้นอันดับแรกเลยค่ะ ตอนนั้นไม่มีเอะใจในความสัมพันธ์ ไม่มีเลยค่ะ ปอนรู้สึกว่าถึงสามีเราจะเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ปอนมั่นใจในตัวผู้หญิงคนนั้นว่า เขาไม่เอาสามีเราอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ปอนไม่คิดอันนี้ก็คือ เราก็แบบว่าตัดประเด็นสงสัยไปเลยนะคะ ไหนจะลูกที่อยู่ในท้องหรือว่าเมียที่เพิ่งจะคลอด ผู้หญิงจะมาเอาอะไรคะ จากนั้นปอนก็คลอดลูกวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หกสี่ ระหว่างนั้นเขาก็ให้ปอนดูรูปดำน้ำในมือถือ จังหวะที่พี่ผู้หญิงไดเรกมาส่วนตัวพอดีค่ะ เรายังพูดอยู่เลยว่าทำไมพี่ไดเรกเข้ามา เขาก็เลยเอามือถือไปแล้วบอกว่าพี่เขาไดเรกมาแสดงความยินดีกับลูก เราก็สงสัยว่าเขารู้ได้ยังไงในเมื่อพี่ฟลุ๊คเองยังไม่ได้ลงรูปลูกเลยค่ะ เขาบอกว่าเพื่อนในกลุ่มดำน้ำแคปรูปที่ปอนลงไปในกลุ่มดำน้ำ พี่เขาก็เลยส่งมาแสดงความยินดีในไดเรกค่ะ ปอนเองก็เอะใจตอนนั้นว่าอ้าว ปกติแล้วถ้าจะแสดงความยินดีก็น่าจะเขียนในกลุ่มไลน์ที่ลงรูปที่คุยกันอยู่แล้ว อยู่ๆใครจะมาไดเรกส่วนตัวแบบนี้ แต่ว่าตอนนั้นเราเองไม่ได้ถามอะไรต่อเพราะว่าวุ่นวายเรื่องของลูก แล้วก็เรื่องของญาติที่มาเยี่ยมอยู่ค่ะ หลังจากคลอดลูกมาไม่ถึงเดือน เขาเดินมาบอกเลิกกับปอน บอกว่าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว ก่อนหน้านั้นอาจจะมีระหองระแหงกันตามประสานะคะ หนึ่งก็คือเขาเองไม่กลับบ้าน หลังจากปอนคลอดลูกได้หนึ่งอาทิตย์เขาไปดำน้ำ เราก็รู้สึกไม่ดีค่ะ แต่เขาบอกว่านัดกับเพื่อนไว้ตั้งนานแล้ว เจอแบบนี้เราก็เลยทั้งน้อยใจทั้งโกรธ ทำให้ไม่คุยกัน พอเขาบอกว่าเลิกกันเถอะ ฟลุกอยู่ของฟลุกก็ไม่มีความสุข ตอนนั้นเองนะคะ ปอนก็ไม่ได้ถามเหตุผลนะคะ บอกแค่ว่ารอให้ลูกโตก่อนค่อยคุยกัน เขาบอกว่าได้ ตอนแรกปอนก็คิดว่าเขาอาจจะโกรธที่ปอนไม่คุยกับเขา พออาทิตย์ต่อมาเขาก็มาพูดอีกว่า สามีภรรยาเลิกกันไป ไม่มีใครมาอยู่ชายคาบ้านเดียวกันหรอกนะ เขาบอกปอนว่าปอนเองต้องเก็บของออกไปได้แล้ว เราก็แบบอะไรจะขนาดนั้น เริ่มตกใจว่ามันจริงจังเหรอเนี่ย แต่เราก็ยังอยู่เลี้ยงลูกต่อไป ซึ่งเขาเองก็เล่นกับลูกปกติค่ะ จนวันที่สองเมษายนปอนพาลูกคนโตไปพัทยา แต่ว่าตอนแรกจะฝากลูกคนเล็กไปกับแม่เพื่อนเพราะว่าลูกคนเล็กยังคงเล็กอยู่ เขาก็เดินมาบอกว่าจะให้ลูกไปกับคนอื่นได้ยังไง ถ้าลูกเป็นอะไรไปใครจะรับผิดชอบ ปอนเองนั่นแหละต้องพาไป ปอนก็เลยต้องฝากลูกคนเล็กไว้กับพี่เลี้ยง แล้วทีนี้ช่วงเย็นวันที่สองเมษาพี่เลี้ยงโทรมาหาปอนบอกว่ามีผู้หญิงมาที่บ้านค่ะ ปอนเองก็เอะใจว่ามีคนเดียวต้องใช่พี่คนนี้อย่างแน่นอน ก็เลยบอกให้พี่เลี้ยงถ่ายรูปให้ดูหน่อย เขาก็เลยถ่ายรูปไกลๆเก็บไว้ซึ่งเป็นชุดเดียวกันกับที่พี่เขาลงใน ไอ จี วันนั้น วันนั้นพี่เขาใส่ชุดสีชมพูนะคะ พี่เลี้ยงก็เลยอุ้มลูกออกไปหาพี่ฟลุ๊ค ฟลุ๊คก็เลยหันมาถามพี่ผู้หญิงว่า เป็นยังไงลูกฟลุ๊คน่ารักไหม พี่เขาก็ตอบว่าน่ารัก อันนี้คือที่พี่เลี้ยงเล่าให้ฟังนะคะ กลับจากพัทยาวันที่สามเมษา ปอนก็ไม่ได้ถามอะไรนะคะ เราเองก็มีทิฐิเหมือนกันไม่อยากให้ความสนใจ แล้วพอวันที่เก้าเมษาลูกปิดเทอม และเป็นช่วงที่มีโควิดด้วย ปอนก็เลยพาลูกทั้งสองคนกลับมาที่สกลนคร วันที่สิบเมษายนวันเกิดลูกคนโต เขาไปดำน้ำไม่โทรมา happy birthday ลูกเลยค่ะ แต่เขาไม่ได้บอกว่าไปดำน้ำกับพี่ผู้หญิงนะคะ ปอนเห็นใน story ของเพื่อน ว่าเขาอยู่สถานที่เดียวกัน พี่ฟลุ๊คเองเขาก็ repost ของเพื่อนเขาอีกทีค่ะ และพี่ผู้หญิงก็ลงของตัวเอง พอ cap มาก็เลยทำให้เรารู้ว่าเขาอยู่สถานที่เดียวกัน ปอนก็เลยโทรถามเขาว่าไปดำน้ำกับใครบ้าง เขาก็ไล่ชื่อมาแต่ว่าไม่มีชื่อผู้หญิงคนนั้นนะคะ ปอนก็เลยถามไปว่าแล้วพี่เขาไม่ได้ไปด้วยหรอ เขาบอกว่าไม่ได้มาด้วยกันนะ แต่เห็นผ่านๆ เราเองไม่ถามอะไรต่อแล้วก็วางสายไป แต่เห็นพี่เขาใส่เสื้อพี่ฟลุ๊ค เสื้อดำน้ำที่ใส่คลุมตัวนี่คือเป็นเสื้อที่ไปซื้อกับปอน ปอนรู้แน่นอนว่าเป็นเสื้อของสามีปอนค่ะ เรื่องที่เป็นข่าวขึ้นมาตรงที่เขาลงรูปคู่กันวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม และเรื่องของปอนก็ยังไม่ชัดเจนเลย เสื้อผ้าปอน เสื้อผ้าลูก แล้วก็ของลูกทุกอย่างยังอยู่ในบ้านหมดเลยค่ะ ปอนเองไม่เคยโมโหใครและไม่เคยทำอะไรใครเลยนะคะ เขาใส่เสื้อพี่ฟลุ๊คถ่ายตรงเสาบ้านลง ไอจี เขาใส่เสื้อพี่ฟลุ๊คทั้งหมด สาม ครั้ง เสื้อดำน้ำตัวหนึ่งแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านใส่เสื้อยืดของพี่ฟลุ๊คถ่ายอยู่ในบ้าน ครั้งที่สามใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดงที่เขาลงไปค่ะ ย้อนถามไปว่าการที่ฝ่ายชายมาขอเลิกเป็นการพูดด้วยคำพูด ยังไม่ได้มีการกระทำอะไรเป็นสัญญาเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหม ถูกต้องค่ะ ยังไม่มีการเซ็นสัญญาอะไรเลยค่ะ สัญญาฉบับนี้เกิดขึ้นก่อนที่ปอนจะกลับมาสกลนครนะคะ เขาเอาทนายความมาคุยว่าจะแบ่งกันดูแลลูกยังไง เขาก็ยังไม่เคลียร์ และวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสี่ เขาก็ส่งสัญญาที่มีลายเซ็นมาให้ปอน พอปอนได้อ่านเห็นว่าเขาดูแลแค่ค่าเทอมของลูก แต่ว่าค่าเลี้ยงดู แล้วก็ค่าอะไรสำหรับลูกมันไม่ชัดเจน ปอนก็เลยไม่เซ็น เท่ากับว่าสัญญาฉบับนี้ยังไม่มีผลอะไร เพราะปอนยังไม่ได้เซ็นอะไรค่ะ และอยากบอกว่าไม่ให้เกียรติปอนด้วยนะคะ บอกว่าไม่ได้แต่งงานกับปอน ไม่ได้มีพิธี ความจริงมันมีพิธีเกิดขึ้นนะคะ แต่แค่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสเท่านั้นเองค่ะ แล้วพูดคำหนึ่งนะคะว่าทนคบกับปอนมาสามปี เราก็แบบทนคบอะไรกับเรามาสามปี แล้วจะมีลูกคนนี้ทำไม ไม่อยากให้ปอนทำหมันด้วยซ้ำค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ